If it don't involve money, then I don't accept.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในช่องของ NUR นะครับผมแล้ววันนี้เราก็มีข่าว เกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับผมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมซึ่ง หน้าต่างของผมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เป็น Windows 11 นะครับผมเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 24 นะครับผมใช่ไหม24 ใช่ไหม ซึ่งผมก็ทำการติดตั้งมันลงคอมพิวเตอร์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่า กินพื้นที่ไหม เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูผมมี 111 กิกะไบต์นะครับผมตอนติดตั้งเสร็จเหลือประมาณ 70 ก็กินประมาณ 30 นะครับผม 30 ถือว่าไม่เยอะเนาะใช่ไหมถือว่าไม่เยอะมั้ง <laughs> มั้ง ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมประมาณ 30 แต่ฟังก์ชันของมันก็ดีอะดีอะคือสวยเลยท่านผู้ชมจะแปลกใจว่าทำไมมันเข้ามาตรงเนี้ย คลิกขวาแล้วมันไม่มีเมนูเขาเรียกว่าไงนะไอ้ Task Manager ใช่ไหมมันไม่มีนะผมมันไม่มีให้ตรงนี้เนาะ มันรวบรวมมาอยู่ในปุ่มของ Windows สี่เหลี่ยมหน้าต่างตรงนี้ครับผมกดเข้าไปเลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชม มีฟังก์ชันให้ท่านผู้ชมเลือกนะผมทั้งหมดเลยนะครับมันย่อมาให้มันดูแบบกระทัดรัดลงอะ เห็นไหม อยู่ในนี้ แล้วก็ รู้สึกว่าคีย์ของ Windows 10 นะครับผมสามารถใช้กับ Windows 11 ได้ ผมลองใช้ดูแล้วนะท่านผู้ชม ผมลองใช้เป็น Education นะครับผมมันก็สามารถใช้ได้นะท่านผู้ชมเนี่ย ผมเอา ของ Windows 10 Education มาใส่มันก็ใส่ได้ครับผมแต่เวอร์ชันของผมเนี่ยตอนนี้เป็นเวอร์ชัน Dev นะผมเวอร์ชันพัฒนาเวอร์ชัน Dev อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมต่างๆเลยว่าใช้ได้ปกติหรือเปล่านะผมมาเริ่มกันที่ Photoshop เลยผมเข้าไปรอสักครู่นะครับผม ก็กำลัง boost กำลังเข้าครั้งแรกอ่ะผมโหลดติดตั้งผมกำลังเข้าให้ท่านผู้ชมดูครั้งแรกเลยนะท่านผู้ชม Photoshop นี้ผมโหลดมาเมื่อกี้ ถือว่าเร็วนะท่านผู้ชมดูดิ ปุ๊บ เห็นไหม เห็นไหม สร้างไฟล์เร็วปะปุ๊บ รอนิดนึงรอนิดนึงใจเย็นนะท่านผู้ชมใจเย็น เนี่ยท่านผู้ชมก็ ปกตินะก็ได้ปกตินะผม ก็ได้อยู่เพิ่งเข้าครั้งแรกนะผมโปรแกรมกำลังเซตเนาะกำลัง optimize ตัวเอง นี่ได้ท่านผู้ชมได้ นะ ปกติใช้ได้ปกติแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู โปรแกรม Premiere กันบ้าง interface มันจะคล้ายๆ Mac นะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะ มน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 เขาเรียกว่ามนมนใช่ปะ มันจะไม่ค่อยเหลี่ยมอะนะครับ มันจะนูนๆอะนูนๆอะไอพวกหน้า interface ก็จะเป็นนูนๆหมดเลยนะท่านผู้ชมดูดิ โลโก้ก็จะไม่มีเหลี่ยมให้เห็นเลยนะครับผมถือว่าเก็บงานเนียบมาก แล้วมาถึงใน Premiere Pro นะผม Premiere Pro ก็ใช้ได้ปกติแล้วผมท่านผู้ชม ตอนนี้เท่าที่ผมลงมาประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วท่านผู้ชม 4 ชั่วโมงแล้วยังไม่เห็น ลง error ไม่เจอเลยนะผม ถือว่าเยี่ยมยอด นี่ท่านผู้ชม New Sequence ใหม่ เนี่ยก็ใช้ได้อย่าง smooth เลย plugin ผมยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวลองลง plugin แล้วเดี๋ยวมา test ให้ดูกันอีกทีนะครับผม อ่ะสรุปง่ายๆ เดี๋ยวผมไปลองกับ Emulator ดูว่า มันจะใช้ลื่นอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่า ทาง Windows ทาง Microsoft ทาง Microsoft บอกว่าWindows 11 เนี่ยสามารถ run OS เขาเรียก OS ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สามารถ run แอปนะครับผม run แอปได้นะครับผม ผมก็ลองโหลดมาแล้วแหละเป็น Netflix นะครับผม Netflix เนี่ยส่วนมาก Windows 10 ก็รันได้ใช่ป่ะ แต่ผมไม่เคยลองเกมไอ้พวกนี้ว่ะ ไปดูที่ Microsoft ก่อน มันจะมี Microsoft อะไรอะที่เขาบอกว่า Amazon อะไรสักอย่างนี่แหละใช่ไหม เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยหน้านี้เหรอ เกม เกมก็รู้สึกว่าจะมีเกมเดิมๆนะ เหมือนใน Windows 10 เลยท่านผู้ชม จะมี Among Us อันนี้อะไรอะฟรีปะ เดี๋ยวท่านผู้ชมไว้ไปลองเองดีกว่า เดี๋ยวผมไปเข้าEmulator ให้ดูนะครับว่ามันยังลื่นอยู่หรือเปล่านะผม ไปชมกันเลย ท่านผู้ชมผมก็เข้ามาในหน้าต่างของ Emulator นะ ผมใช้เป็น BlueStack นะครับผมท่านผู้ชม BlueStack นะครับผม ผมว่าลื่นนะ ไม่ต่างจาก Windows 10 เท่าไหร่ ผมว่านะ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผม เดี๋ยวเราไปลอง test กันในเกมว่ามันจะเฟรมจะร่วงไปเลยสัก 50 หรือ 30 กันเปล่า แต่ที่ลองเล่นมาผมลองเล่นมาสักแป๊บหนึ่งก็โอเคนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ใครที่ว่า Windows 11 เล่นเกมไม่ได้นี่คิดผิดเลยนะครับ เล่นได้นะครับผมเล่นได้ มันก็เป็น OS ชนิดหนึ่งนะครับผม เหมือนกับ Windows 10 Windows 7 กันทั่วไป แต่ว่ามันก็เนาะเวอร์ชันใหม่อะเวอร์ชันใหม่ยังไงก็ต้อง ดีกว่าของเก่าอยู่แล้วอะใช่ปะ แล้วข้อ เงื่อนไขการลงมันนะมันมีอยู่นะท่านผู้ชมอย่าไปซี้ซั้วโหลดมาลงมั่วนะครับผม เดี๋ยวลงไม่ได้มาโทษกันไม่ได้นะครับผม มันต้องมีเงื่อนไขว่ามันมีแอปเอ้ยไม่ใช่แอปดิ โปรแกรมเช็คนะผมเช็คว่าPC หรือว่าโน้ตบุ๊กของท่านผู้ชมเนี่ยสามารถรองรับ Windows 11 ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมทิ้งไว้ ใน description นี่นะครับผม ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ถือว่าเฟรมไม่ร่วงนะท่านผู้ชม ดูดิ เฟรมยังเหลือ87อะ หรือสวยๆเลยอะ ปิ้ว ได้เลยท่านผู้ชม เล่นได้ Free Fire Free Fire ไม่ค่อยกินสเปคมากนะผมว่าถ้า Free Fire ไหวก็ PUBG ผมว่า emulator ก็ไหวนะ ไหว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  ผมยังไม่ลองกับเกมฮอนอะไรพวกนี้เลยอะ ถือว่าได้นะท่านผู้ชม แล้วมันมีโปรแกรมอัจฉริยะนะครับผมเป็นของอะไรอะ ไอตัว Windows 11 มันมาพร้อมกับ AI นะครับผม AI ที่ปรับ คุณภาพแสงนะครับทำให้สวยขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าจะ Optimize มาให้เล่นเกมลื่นด้วยนะครับผม ผมไปอ่านมานะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือปลอมนะ แต่ถ้าก็ลองไป อ่านกันอีกทีนึง ข้อมูลผมยังไม่แน่นนะครับผม <laughs> รีบโหลดมาใช้ อยากลองของใหม่ไง อุ้ย ตายเลย นะท่านผู้ชมวันนี้ก็เอ้ยยังไม่จบคลิปดิ จบคลิปยังไม่ได้ เดี๋ยวผมพาทัวร์ก่อนว่ามันมีเขาเรียกว่าไงฟังก์ชันเก่าของ Windows 10 หรือว่า Windows 7 เนี่ยยังติดมาอยู่เปล่านะ หรือว่า Windows 11 เนี่ยลบออกแล้วนะผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป โอเคท่านผู้ชมหน้าต่างเดสก์ท็อปของ Windows 11 ก็จะประมาณนี้นะผม ถ้าสมมุติว่าผมไม่เอาโปรแกรมแต่งเข้ามามันก็จะ ประมาณนี้ สวย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวถามว่าไอ้นี่ก๊อปใช้ ธีมหรือเปล่านะครับผมเอา WinVer เดี๋ยวผมเปิด WinVer ให้ มันเปิดได้ไหมเนี่ย WinVer นี่ Windows 11 นะครับผมท่านผู้ชม Windows 11 นะครับผม Windows 11 นะครับเวอร์ชัน Dev เนาะ เพิ่งลงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูโปรแกรมในตำนานเนี่ยไอ้พวก Paint ไอ้พวกอะไรจะยังอยู่เปล่า Paint อยู่นะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวโลโก้รู้สึกว่าจะปรับใหม่ด้วยนะครับผม ปุ๊บเนี่ย Paint ว้าว Paint ก็อยู่นะครับผม Paint อยู่ Paint อยู่ Notepad ก็อยู่นะครับ เฮ้ยหน้าต่างมันเหมือน Mac OS เลยนะครับผมท่านผู้ชม เหมือนเป๊ะ ไม่ใช่เป๊ะดิ คล้ายๆคล้ายๆโอเคท่านผู้ชมไว้วันนี้ก็มาตอบข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมไปลง GTA แล้วเนี่ยตอนเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นปะผมลง GTA แล้วเดี๋ยวไปลอง FiveM ดูว่าจะ ลื่นเปล่าหรือ lag นะผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังในคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชม ผมลืมบอกไป ว่าปกคลิปเนี่ยเห็นไหมลงคลิปใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผมหรือว่า ลงตามอารมณ์ผมนั่นแหละแต่หลักๆก็คือวันจันทร์พุธศุกร์ลงแน่นอนครับผมแล้วก็ ตรงช่องตรงพูดคุยกันตรงเนี้ยผมจะอัปเดตรายละเอียดต่างๆของช่องผมเอาไว้นะครับผม ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถมาติดตามได้นะครับผม เนาะ โอเคผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ See you.
Biatch, I am not a psycho.